สวัสดีครับ วันนี้บรรยากาศตอนเย็นนะครับ มาพามาเบิงแปลงแพงโกลานะครับ ที่ผมได้ปลูกไว้เมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้วันที่นะครับ สามสิบ เมษายน สองห้าหกสี่ นะครับ อันนี้คือการปลูกด้วยวิธีการนะครับย่ำหน้าตมนะครับ ใช้รถไถเดินตามนะครับ บ้านภาษาอีสานนะครับ เรียกว่ามอบนะครับ เอาไม้มอบ มัดไว้กับคราดนะครับ คราดแล้วก็ไอ้แตกๆเดิน เหยียบเหยียบไปนะครับ อันนี้ก็ประมาณสิบ สิบสี่มื้อนะครับ สองอาทิตย์ ก็ค้างน้ำใส่ไปครับ ประมาณ สามสี่ มื้อครับ แล้วก็ปล่อยน้ำออก ก็หญ้าเริ่มมีการแตกตามคอครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อนๆจะคิดว่ามันบ่เกิดนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่ง อันนี้คือแพงโกลาตอใหญ่นะครับ อ่า อันนี้คือตอน้อยครับ นี่ครับ อ่า นี่คือตอเล็ก อ่ะ ซูมก่อน อ่า อันนี้คือต้นยอดมันครับ เห็นไหมครับ สีเขียวๆนี่ นะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งอีก อืม แดดแห้งนะครับ ช่วง อ่า นี่คือต้นนึงครับ อ่า อีกต้นนึง อ่า อันนี้ยอดนึงครับ อ่า อันนี้เกิดเยอะเลยครับ นี่นึง นี่ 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 เอ๊ะ เกิดทุกคอครับ ซูม นี่บ่เห็น อ่า นะครับ อ่า ดูนี่อีก อ่า นี่ยอดนะครับ ยังไม่ตายนะครับ ยอดนี่ อ่า ก็ นี่ครับ อ่า คอตา นี่ เห็นไหมครับ เขียวๆนี่ อืม อ่า ต้นนี้ครับ ต้นนี้ นี่ นี่นะครับ นี่นะครับ อืม นี่นะครับ อันนี้บ่แมนนะครับ <laughs> อันนี้บ่แมน <laughs> อย่าเพ้อ นะครับ อ่า ตรงนี้ครับ อันนี้ก็แมนนะครับ อันนี้บ่แมนนะครับ อันนี้บ่แมน อันนี้แมนครับ อันนี้บ่แมน อันนี้เป็นต้นเขานะครับ นี่ก็แมนนะครับ เปอร์เซ็นต์งอกประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หน้าตรงนี้นะครับ พื้นที่สองไร่สามงานนะครับ สองไร่สามงาน เต็มที่ไปเลยครับ แปลงที่ดำเนินการขยายรอบแรกนะครับ เดี๋ยวจะไปอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ วันนี้วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ถ่ายหลังจากปลูกไปได้ สิบสี่ วัน นะครับสำหรับ คลิปนี้ก็เอาไว้นะครับ อัปเดตให้ คนที่สนใจแล้วก็ตัวเองนี่แหละครับดูนะครับความเคลื่อนไหว นะครับอันนี้คือแปลงข้างบนก็คือ แปลงพันธุ์นะครับ บรรยากาศเงียบๆ เสียงนก เสียงแมงนะครับ หลีกหนีจากสังคม นะครับแล้วก็ต้องวันนี้ข่าวร้ายนะครับของวงการ ตลกเราก็คือน้าค่อมชวนชื่นนะครับได้จากไป แล้วก็ผมก็ ดูแกมาตั้งแต่ เด็กๆแล้วนะครับ วันนี้เห็นข่าวแจ้งเตือนตอนแปดโมงกว่าๆก็ รู้สึกใจหายนะครับ ขอแสดงความเสียใจกับ ตลกรุ่นใหญ่ นะครับน้าค่อมชวนชื่น ก็เป็นอะไรที่ พูดยากนะครับ เกิดแก่เจ็บตาย แต่มันก็ใจหายครับ ใจหาย คนที่ให้เสียงหัวเราะเรา นะครับ ด่วนจากไปเพราะพิษของโควิด สิบเก้า อันตรายมากๆนะครับทุกท่าน ก็ขอให้ทุกท่านได้ อย่ากาดตกนะครับ อย่าคิดว่ามัน เป็นไข้หวัดเล็กๆน้อยๆมันไม่ใช่นะครับ อันตรายฆ่าชีวิตคนไปมากมายแล้ว นะครับผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของเขาด้วย และโดยส่วนตัวก็รู้สึกเสียใจแล้วก็ใจหายนะครับ ใจหาย วันนี้ก็ ไถนาครับผม ไถนา หยุดยาวทั้งทีก็เลยใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะครับ ไถได้ไม่เยอะครับ ไถได้ไม่เยอะ เหนื่อยไม่ไหวครับก็เลยหยุดแค่นี้ ไถนาเดินตาม ตรงนี้พ่อจะหว่านนาตม นะครับเพราะว่า นาตรงนี้ นะครับนาตรงนี้เป็นที่นาที่ทำเอาไว้ปล่อยปลาในนาข้าวนะครับพ่อแกเข้าร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดล รุ่นแรกไปอบรมแล้วทาง สำนักงานก็ได้มาขุดให้นะครับ ตรงนี้ แกก็เลย จะทำก่อนนะครับ ตัวนี้จะหว่านก่อนเพื่อที่จะให้ข้าวมันโตก่อนอพอน้ำออกเสร็จแกก็จะปล่อยปลาจากสระออกมานะครับตอนนี้ปลาในสระเยอะมากนะครับตะเพียน นะครับสลิดปลาสลิดนี่โอ้โหครับ นะครับ ปลาสลิดนี่ แพร่พันธุ์ได้เร็วมากนะครับตัวนี้คือร่องน้ำนะครับร่องน้ำ อันนี้ไม่ใช่คันดินนะครับเป็นข้าวเก่า ข้าวเก่าที่ หลุดจากรถเกี่ยวนะครับ ทีนี้มันก็งอกขึ้นมาพ่อไม่ไม่ทิ้งครับ <laughs> แกบอกว่าให้มันโตก่อนเพราะว่าปลามันจะได้ไม่กัดข้าวอ่อนแกก็เลยเหลือไว้ แกจะหว่านไร่นี้นะครับตรงนี้ ก่อน ไอ้ข้างบนนั่นก็ ตรงนู้นครับจะสังเกตเห็นจะเป็นคูดินนะครับคูดิน นะครับคูดินมาจนถึงตรงนี้นะครับเป็นคูดิน แกจะไม่ให้ปลาออกจากตรงนี้เลยนะครับ จากโน้นถึงสระใหญ่อยู่ข้างบนนะครับตรงนี้ อันนี้นาปังครับนาปลัง นาปลังก็ทำประมาณ ไร่หนึ่งครับประมาณไร่หนึ่ง ฝั่งนู้นก็ ที่นานะครับให้ลุงนะครับเอารถไถใหญ่มาไถให้ เสร็จปุ๊บฝนตกครับวันนั้นฝนตก แกก็เลยไถได้แค่นี้ข้างบนนู้นยังไม่เสร็จนะครับ ฝั่งนู้นแล้วก็ได้แค่นี้ ฝนเพ่งลงมาก่อนวันนั้นครับก็เลยได้หยุดแค่นั้นก่อน หยุดหยุดแค่นี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นช่องระบายน้ำนะครับระบายน้ำออก ขังน้ำไม่ดีครับกลัวมันเน่า ระบายน้ำออกมาแล้วนี่ ก็ระบายน้ำเสร็จลุงก็ขี่รถหนีเลย <laughs> ฝนตกมาปุ๊บผมก็ใช้จอบนะครับระบายน้ำออกแกก็กำลังไถอยู่ฝนตก ก็ตกเยอะแล้วไม่พออีกครับลานมานะครับระบายน้ำใส่ที่แกกำลังจะไถให้ นะครับ จ้างแกก็ไร่ละสองร้อยห้าสิบนะครับทางบ้านผมไม่รู้ว่าถูกหรือแพงแต่ก็ลุงตัวเองครับ จะถูกจะแพงยังไงก็ ช่วยกันนะครับ นะครับอันนี้ยังไม่ไม่หมดนะครับ แล้วก็คือสระใหญ่ครับสระใหญ่อีกอีกสระหนึ่ง พ่อผมแกให้ความสำคัญกับสระบ่อน้ำมากนะครับแต่บ่อนั้นยัง ยังไม่ค่อยอยู่น้ำครับสระใหม่ขุดใหม่ต้องขุดอีกมือหนึ่ง นะครับ ขุด ตอนนี้มันขุดได้ประมาณสี่เมตรน้ำไม่ค่อยอยู่ดินเหนียวดีครับ ต้องขุดอีกนะครับขุดอีกประมาณสามเมตร จะเป็นเจ็ดเมตรขุดอีกครึ่งสระนะครับพ่อแกอยากขุดอีกอยู่แต่ว่ายังไม่มีงบประมาณ นะครับฝั่งน้องก็สระใหญ่ แกบอกว่าจะขยายแพงโกล่าไปอีกนะครับ นะครับตรงนี้ นามันเป็นสองฝั่งนะครับนาเป็นสองฝั่ง คือฝั่งนั้นจะทำนาข้าวเลี้ยงปลาในนาข้าว ฝั่งนี้จะทำนาหญ้า นะครับ แกเกษียณผู้ใหญ่บ้านแกตอนนี้แกก็เป็นผู้ใหญ่บ้านแกก็จะมาอยู่นา ตอนนี้ไฟฟ้ามาอยู่นาแล้ว นะครับผมก็เลยสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารให้แกไว้ก่อน นะครับ เป็นข้าราชการครูมันก็ เงินเดือนมันก็ไม่ได้มากมายอะไร นะครับสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารมันจะได้ไม่ต้องหาหญ้าลำบาก ปลูกหญ้าให้แกปีนี้นะครับปีหน้าค่อยว่ากันเรื่องเลี้ยงวัว หญ้าเยอะๆนะครับเอาวัวเข้ามันจะได้สบายใจ เห็นหลายคนนะครับซื้อวัวเสร็จครับแล้วเอาวัวผูกไว้ตามคอก ตอนเช้าต้องไปหาเกี่ยวไปหาอะไรยังไม่ได้ปลูกหญ้านะครับเห็นท่านเลี้ยงแบบนั้นก็ลำบาก ไม่เอาครับผมจะปลูกหญ้าให้มัน ขึ้นก่อนหลังจากนั้นค่อยเอาวัวเข้า นะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปไลฟ์สดนะครับไม่ใช่คลิปไลฟ์สดครับคลิปบันทึกวิดีโอ ก็พูดไปบรรยายไป ปีนี้สถานการณ์โควิดไม่ค่อยดีครับปิดเทอมก็เลื่อน นะครับไปออกไปเปิดมิถุหนึ่งมิถุนายนนะครับ แรกเริ่มเดิมทีผมก็จะแต่งงานนะครับกำหนดแต่งก็คือสิบพฤษภา โควิดนะครับไม่ได้จัดไม่ได้แต่งก็เลยเลื่อนไปวันที่สิบ สิบสี่พฤศจิกายนนะครับที่จังหวัดหนองคาย ส่วนบ้านผมนี่อยู่ร้อยเอ็ดนะครับ นี่ก็คลิปเล่าโน่นนี่นั่นให้ฟังครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับบ้านใกล้เรือนเคียงก็ ถ้าอยากสนใจสายพันธุ์หญ้าผมจะแบ่งให้นะครับ พูดกันภาษาบ้านๆเรานี่แหละเดี๋ยวจะไปอัปเดตแปลงที่ผมปลูกปีที่แล้วนะครับห้ากรกฎาคมมั้ง นะครับเดี๋ยวจะไปอัปเดตอีกคลิปหนึ่งให้ดูนะครับแปลงนี้เพิ่งเริ่มปลูก ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับในตอนต้นคลิป แตกตามข้อเริ่มแตกเท่าต้นเข็มครับเท่าเท่าเข็ม เล็กๆเองนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ ขอบคุณและสวัสดีครับสำหรับการรับชมสวัสดีครับ